เรียนบอลครับ เรียนบอลรอบนี้ใช้สมองเยอะมาก เพราะวันนี้เรียนเรื่องทักษะการโหม่งบอลครับ โอ้โห พี่คนข้างหลังปิโซ่โหม่งตัวโก่งเลยครับบางครั้งในเวลาที่ปิโซ่ลงแข่งหรือลงทีมซ้อมปิโซ่ก็เคยอยากลองโหม่งบ้างนะครับ
ครับ
แต่อาจจะยังไม่รู้ทักษะที่โหม่งถูกต้องถูกวิธีครั้งนี้ก็เลยได้เรียนจริงจังครับ
ครั้ง
แล้วโค้ชก็โยนลูกบอลสูงมาก แต่รอบนี้โค้ชเขาให้วอลเล่ครับ ถ้าให้เลือกระหว่างโหม่งบอลกับวอลเล่สำหรับเพโซคิดว่ามันยากพอๆกันนะครับ แต่ถ้าเพโซได้ฝึกบ่อยๆ ทั้งสองอย่างนี้เพโซอาจจะทำได้ดีขึ้น ถ้าเพโซรู้จักการโหม่งบอลอย่างถูกวิธีเพโซก็อาจจะทำประตูจากการโหม่งได้ก็ได้ ขอถามเพื่อนๆนักฟุตบอลหน่อยนะครับ ว่าระหว่างโหม่งบอลกับวอลเล่ทุกคนถนัดแบบไหนมากกว่ากันครับ มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะ นอกจากนี้เพโซก็เรียนทักษะอย่างอื่นเพิ่มด้วย แต่ก็เกี่ยวกับการทำประตูทั้งนั้นครับ สนุกไปอีกแบบ และพอเราได้เรียนอะไรที่มันแปลกใหม่ออกไป มันก็จะทำให้เพโซสนุกแล้วก็อยากมาเรียนบ่อยๆครับ ช่วงนี้ไม่มีแมตช์แข่งบอลเลย ก็เรียนวนๆไปครับ พอช่วงชั่วโมงสุดท้ายของการเรียน ก็เหมือนเดิมครับเราได้ลงทีม ได้แข่งกันระหว่างเพื่อนร่วมเรียนด้วยกัน อย่างที่เคยบอกไปว่าเพโซชอบช่วงนี้มาก มันสนุกครับ บางครั้งเพโซก็ทำประตูได้ด้วยนะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์วนไปครับ เสาร์อาทิตย์จะได้ไม่เบื่อ มีอะไรให้เราทำได้เรื่อยๆ อย่าลืมมาแชร์ความชอบของแต่ละคนด้วยกันนะครับ